ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ลาวสามัคคีวีค่ะทุกคน อ่ะ ลาวสามัคคีวีคือมาแบบ โอ้ เน้น เน้นเลยนะคะ มา 0 มาหมดเลย นี่ เห็นบ่ ใจร้ายมากนะ ให้ 120 มา 802 โอ้ย นี่เห็นไหม เห็นไหม 180 120 มา 820 ก็รวยอ่ะ จบเลย รวย รวย วันนี้ลาวสามัคคีไม่มีสูตร 1 ไม่มีสูตร 2 นะคะ วิ่งรูดไปเลยนะคะ ลาวสามัคคีวี วันนี้วันที่ 9 70 73 76 75 ค่ะ จะวินไหม ถ้าวินก็ 1075 นะคะ 420 อ่าฮะ ประมาณนี้แหละทุกคน อ่ะ นี่คือลาวสามัคคีวีนะ ลาวสามัคคี VIP นะคะ อ่ะ อันนี้